แบบฝึกหัด 4.1 ข้อที่ 3 นะครับ ออกซิเจนมีมวลอะตอม 15.9994 นะครับ ธาตุ X จะมีมวลอะตอมเท่าใด เมื่อธาตุ X 1 อะตอมมีมวลเป็น 4 เท่า ของมวลของออกซิเจน 2 อะตอมนะครับ ข้อนี้คือ ใครที่ ตรรกะทางคณิตศาสตร์ไม่ค่อยดีอาจจะงงเล็กน้อยนะครับ จริงๆไม่มีอะไรครับ ข้อนี้คือ เราต้องดูตัวออกซิเจนก่อนนะครับ ออกซิเจน 2 อะตอม เขาบอกว่า x 1 อะตอม ก็คือเขียนไปเลยครับ x x 1 อะตอมนะครับ 1 อะตอม มีมวลเป็น 4 เท่าของ O 2 อะตอม คราวนี้เราต้องมาดู O ก่อนว่า O 2 อะตอมมันเท่าไหร่ O อะตอมหนึ่งคือ 15 15.9994 ใช่ไหมครับ ถ้าเกิด 2 อะตอมก็เป็น 2 คูณ 15.9994 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น มวลของ O 2 อะตอมก็คือ 2 คูณ 15.9994 ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วมันบอกว่า x 1 อะตอมเนี่ยมีมวลเป็น 4 เท่าของ O 2 อะตอม O 2 อะตอมคือตัวนี้ 4 เท่าของตัวนี้ก็คือ 4 ของนะครับก็คือคูณ 4 เท่าของตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ นะครับ ถ้าเกิดจะเขียนจริงๆก็คือ ตัวนี้คือออกซิเจน 1 อะตอมใช่ไหมครับ ออกซิเจน 2 อะตอมก็คือเอา 2 เข้าไปคูณใช่ไหมครับ แล้วบอกว่าเป็น 4 เท่าของออกซิเจน 2 อะตอม มันก็เอา 4 คูณเข้าไปอีกใช่ไหมครับ ถูกไหมครับ ก็กลายเป็น 4 คูณ 2 คูณ 15.9994 มันถามว่า x มีมวลอะตอมเท่าไหร่ x มีมวลอะตอมเท่าไหร่ ก็คือ x มีมวลอะตอมเท่ากับ นะครับ 4 คูณ 2 คูณ 15.9994 ครับ ครับผม